มันเป็นตัวตลก
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ดู It Welcome to Derry กันไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่คลิป on air อยู่เนี่ย ซีรีส์ได้ออกมา 3 ตอนแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และอย่างที่เคยได้บอกไปนะครับว่าซีรีส์ It Welcome to Derry สร้างมาจากบทคั่น หรือว่า interlude ในหนังสือนิยายที่ถูกบันทึกไว้ กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองเดอรี่ โดยคนที่บันทึกไว้เนี่ยก็คือตัวของไมค์แฮนลอนหนึ่งในกลุ่มเด็กๆ loser ผู้สยบ Pennywise การที่เขาเนี่ยต้องบันทึกเอาไว้เองเนี่ย เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่คนในเมืองเลือกที่จะไม่จดจำครับ เพราะว่ามันเนี่ยเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ อย่างที่เราเนี่ยเห็นในซีรีส์หรือว่าในหนัง เมื่อเกิดเรื่องขึ้นมา ผู้คนในเมืองกลับเลือกที่จะเพิกเฉย ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพวกเขาครับหนำซ้ำในเมืองเดอรี่เองเนี่ยคนก็หายไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นจนชินชาไปแล้วนั่นแหละครับ และในซีซั่นแรกของ It Welcome to Derry นี้ จะเล่าถึงโศกนาฏกรรมเผา Black Spot ของลัทธิเหยียดผิว ที่ตลอด 2-3 ตอนที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มที่จะเห็นถึงสัญญาณของการเหยียดสีผิวต่างๆ มากมาย ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละตอน ทั้งการไม่ยอมรับคนผิวดำ การใส่ร้ายป้ายสี และการกลั่นแกล้ง ที่มีตั้งแต่รุ่นลูก ยันรุ่นพ่อ อย่างเช่นครอบครัวของแฮนลอน ที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอทั้งพ่อและก็ลูก นี่ยังมีตัวของแฮงค์โกรแกน ที่ถูกใส่ร้ายในคดีฆาตกรรม จนถูกส่งไปที่คุกชอแชง แต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดครับ สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดของซีซั่นนี้ ก็คือเหตุการณ์ของ Black Spot เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย ต้องรอดูว่ามันจะน่าหดหู่แล้วก็โหดร้ายมากแค่ไหนครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิป Black Spot นะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ไปกดดูกันได้นะครับ และซีรีส์นี้เนี่ยก็ได้มีการ confirm แล้วนะครับว่าเขาจะสร้างทั้งหมด 3 ซีซั่น โดยจะพาเราเนี่ยไปสำรวจถึงรากเหง้าความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ จากการมาถึงของ Pennywise โดยที่จะย้อนไปทุกๆ 27 ปี หรือว่า1 cycle ที่มันเนี่ยจะออกมาขย้ำเหยื่อ โดยในซีซั่นที่ 2 จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์ที่จะเกิดขึ้นในปี 1935 หากใครได้ดู It Welcome to Derry ตอนที่ 3 เนี่ย ซีรีส์ก็ได้มีการกล่าวถึงช่วงเหตุการณ์ในปี 1908 ที่เป็นการเล่าถึงงานคาร์นิวัลในเดอรี่ และยังมีการกล่าวถึงเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์ในปี 1935 ด้วยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์เนี่ยก็ได้ปรากฏในคลิปเพลงเปิดของซีรีส์เป็นเจ้า Pennywise ถือปืนร่วมยิงกับชาวบ้านด้วย ใช่ครับ เหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์ครั้งนี้ เกิดจากการที่ชาวเมืองเดอรี่มาล้อมรุมยิงแก๊งแบรดลีย์กลุ่มโจรปล้นธนาคารทั้ง 8 คนตายไป และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผู้คนก็เริ่มที่จะหลงลืมไปครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์จากเนื้อหาในนิยายนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าในซีซั่น 2 ที่จะทำในอนาคต จะมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของซีซั่นที่ 2 ไปไกลๆแล้วกันครับ โดยเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์นี้อยู่ในบทคั่นที่ 3 ของนิยาย ถ้าเป็นฉบับแปลไทยจะเริ่มที่เล่มที่ 2 หน้าที่ 189 ครับ ซึ่งเหตุการณ์ในนิยายเนี่ยคือเดือนตุลาคม ปี 1929 ก่อนเหตุการณ์ Black Spot เกือบๆ 1 ปี แต่ในซีรีส์เนี่ยโยกไปเป็นปี 1935 แทน โดยที่ระหว่างสืบค้นความจริงของ Pennywise ไมค์แฮนลอนได้เข้ามาสอบถามถึงคนคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับ นั่นคือตัวของนอร์เบิร์ตคีน ชื่อคุ้นๆไหมล่ะครับ เขาเนี่ยก็คือเจ้าของร้านเภสัชสุดพิลึกในหนัง และในซีรีส์เนี่ยก็ได้โผล่มาแวบหนึ่งด้วยในตอนที่ 2 แต่ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นวัยหนุ่มอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามีการปรับเป็นซีรีส์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเขาในเหตุการณ์นี้นะครับ เพราะถ้าย้อนกลับไปอีก 27 ปี ก็คงจะเด็กเกินไปหน่อยที่จะมาลงไม้ลงมือกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งคุณคีนเนี่ยได้เล่าให้ไม้ฟังถึงแก๊งแบรดลีย์วันนี้เป็นกลุ่มโจรปล้นธนาคารที่ FBI กำลังตามล่าตัวอยู่ นำทีมโดยอัลแบรดลีย์ จอร์จแบรดลีย์ โจคองกลิน คาร์ลคองกลิน อาร์เธอร์มาลอย แพทริกคอร์ดี้ แล้วก็ยังมีผู้หญิงด้วยนะครับ อย่างคิตตี้โคนาฮิล ภรรยาของจอร์จแบรดลีย์ และก็มารีโฮเซอร์ คนรักของคอร์ดี้ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเริ่มจากการที่แก๊งแบรดลีย์ได้ทำการหลบหนีกบดานจากตำรวจ และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้กบดานไปสักพัก ก็เกิดเบื่อขึ้นมาครับ และเริ่มอยากที่จะออกปล้นอีกครั้ง แต่ด้วยกระสุนปืนที่เหลือน้อย แก๊งแบรดลีย์ก็ได้ขับรถมาที่เมืองเดอรี่ เพื่อมาซื้อกระสุนปืนในวันที่ 7 ตุลาคม โดยที่ตัวของอัลแบรดลีย์ได้เข้าไปที่ร้านของคนขายปืนล่าวมาเชน เขาเนี่ยจำได้ว่าคนที่มาซื้อก็คือตัวของอัลแบรดลีย์หัวโจกของแก๊งที่มาขอยื่นซื้อกระสุนมากมายครับ มีจุด38 500 นัด จุด45 800 นัด จุด50 60 นัด ยังมีกระสุนลูกซอง กระสุนจุด22 และกระสุนจุด45 อีก 16,000 นัดครับ เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยยังกับเอาไปทำสงครามเลยนะครับ ทำให้ตัวของเรามาเชนเนี่ยก็อึ้งไปสักพัก แต่ request มาเยอะขนาดนี้ ก็ต้องมีเงินเยอะด้วยใช่ไหมล่ะครับ ตัวของมาเชนเนี่ยก็เลยไม่อยากจะปล่อยให้ใครไป เขาได้มอบกระสุนบางส่วนให้ จากนั้นเนี่ยก็ได้ตกลงวันนัดรับกระสุนที่เหลือกับอัลแบรดลีย์โดยตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อปลอมว่าริชาร์ดดีเรเดอร์ แต่ในใจของลาวมาเชนรู้ดีครับว่าคนคนนี้แหละคืออัลแบรดลีย์ โดยลาวมาเชนได้นัดกับแก๊งแบรดลีย์ในวันรุ่งขึ้นเวลาบ่ายสองพร้อมกระสุนทุกนัดที่ขอ ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปตอนนี้เนี่ยก็อาจจะไปแจ้งความกับตำรวจแล้วใช่ไหมครับ แต่ลาวมาเชนเนี่ยเลือกที่จะบอกเล่าให้กับทุกคนที่เข้ามาที่ร้านของเขาว่าพวกแก๊งแบรดลีย์เนี่ยได้หลบหนีมายังที่เดอรี่แล้ว และด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยคนในเมืองก็ไม่ได้เยอะข่าวลือซุบซิบเนี่ยก็เลยไปถึงหูแทบจะทุกคนรวมไปถึงตัวของนอร์เบิร์ตคีนด้วย จากนั้นเนี่ยวันต่อมาวันนัดรับ ทุกคนต่างออกจากร้านออกจากบ้านรวมไปถึงออกจากป่า เพื่อที่จะไปรุมกราดยิงแก๊งแบรดลีย์ ตัวของนอร์เบิร์ตคีนเนี่ยก็ถึงกับยอมปิดร้านชั่วคราวไปกับเขาด้วยนะครับ สิ่งที่น่าขนลุกก็คือบ๊อบแทนเนอร์พนักงานในร้านเนี่ยบอกกับคีนว่าเหลือตัวเป็นๆให้ผมบ้างนะครับ ก็คือชาวเมืองเดอรี่ตอนนี้เนี่ยเหมือนพร้อมใจกันทำสิ่งนี้มากๆอย่างกับโดนความชั่วร้ายเข้าสิงอะไรอย่างนั้นเลย และเมื่อไปถึงณสามแยกของถนนแคเนลถนนเมนและถนนแคนซัส ทุกคนเนี่ยต่างกระจัดกระจายเตรียมตัวและเตรียมปืนให้พร้อมก่อนถึงเวลานัด เมื่ออัลแบรดลีย์ขับรถมาถึงเขาเนี่ยก็จับผิดสังเกตได้ เลยคิดที่จะหนีครับ แต่แล้วลาวมาเชนก็เป็นคนที่เปิดฉากการยิงนี้ขึ้นมา เขาเดินออกมาแล้วก็เริ่มต้นสาดกระสุน จากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มบรรเลงการสังหารหมู่ครั้งนี้ครับ คนอื่นๆในแก๊งเนี่ยพยายามที่จะยิงต่อสู้แต่ก็ต้านไม่ไหว เนื่องจากชาวเมืองเดอรี่เนี่ยมีมากกว่า 50-60 คน ส่วนพวกเขาเนี่ยมีกันแค่ 8 คนเท่านั้นเอง และถึงแม้ว่าผู้หญิงในแก๊งเนี่ยจะพยายามมอบตัวก็ไม่รอดครับ มีหนำซ้ำงานนี้เนี่ยยังมีนายอำเภอแอบมาผสมโรงกันด้วย และเมื่อเสียงกระสุนปืนเริ่มเงียบลง รถของแก๊งแบรดลีย์ก็ดูมีสภาพที่จะไม่ใช่รถเลยนะครับเนื่องจากถูกพายุกระสุนสาดใส่มากกว่าพันมากกว่าหมื่นนัด หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเหตุการณ์จบลงก็ได้มีการถ่ายรูป แต่เรื่องราวที่ชาวบ้านกราดยิงเนี่ยกลับไม่ได้ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์นะครับ มีแค่บรรยายไว้ว่าตำรวจรัฐรวมกับ FBI ดวลเดือดโค่นแก๊งแบรดลีย์พร้อมกำลังสนับสนุนจากตำรวจท้องถิ่น นั่นเป็นเพราะเจ้าของหนังสือพิมพ์ของเมืองเนี่ยก็ยังลงมาร่วมยิงกับเขาด้วย สุดท้ายเนี่ยชาวเมืองก็ไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องนี้และก็หลงลืมไปตามกาลเวลาครับ และเมื่อไมค์เนี่ยได้ถามนอร์เบิร์ตคีนว่าเขาเห็นคนประหลาดอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือเปล่า นอร์เบิร์ตคีนเนี่ยได้บอกว่ามันได้มีตัวตลกอยู่คนหนึ่งในเหตุการณ์ แต่เขาเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดตัวตลกนะครับ ใส่เพียงชุดหมีชาวไร่ แต่แต่งหน้าเป็นตัวตลก คนในเหตุการณ์บางคนมองเห็น บางคนก็มองไม่เห็น บางคนเห็นอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์ อีกคนก็มองว่าอยู่ตรงอนุสรณ์ รวมไปถึงตัวตลกคนนี้เนี่ยยังถือปืนอีกด้วยครับ แต่บางคนก็เห็นไม่เหมือนกันอีก บางก็ว่าเป็นวินเชสเตอร์ บางก็ว่าเป็นเรมิงตัน ต่างคนต่างเห็นแตกต่างกันไป แล้วก็ยังมีคนเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าตัวตลกคนนี้เนี่ยได้ชะโงกหน้าออกมาจากทางหน้าต่างเยอะมาก แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ร่วงลงมาเลยครับ พร้อมกับยืดตัวกลางอากาศ แล้วก็ยิงปืนเข้าไปที่รถของแก๊งแบรดลีย์ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขากำลังลอยอยู่เลยครับ และที่สำคัญคนที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกว่า ตัวตลกคนนี้ไม่มีเงาปรากฏให้เห็น นี่แหละครับ นี่คือ Pennywise ที่มันแฝงตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุการณ์ยิงในครั้งนี้ด้วย เหมือนกับที่เราเห็นในเพลง intro ของซีรีส์ และในตอนที่ 3 ของซีรีส์นี้ ก็ได้เฉลยกับเราแล้วว่าซากรถที่ดิกฮาโลแลนกู้มาได้ คือรถของอัลแบรดลีย์นี่เอง แต่คำถามคือมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และทำไมดิกถึงสัมผัสถึงมันได้ หรือว่าตลอดการปรากฏตัวของ Pennywise จะมีการทิ้งร่องรอยให้พลังจิตจับได้ครับ แล้วก็ยังมีฉากที่ชอลได้พูดคุยกับฟูลเลอร์ถึงเรื่องราวของแก๊งแบรดลีย์ด้วยนะครับ เขาบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยพยายามเป็น wannabe มาเฟีย แต่ชาวเมืองเดอรี่เนี่ยก็ลุกฮือลุกขึ้นมากราดยิงเอง พวกเขาเนี่ยก็ได้รู้กันว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันครบ cycle การออกล่าของ Pennywise ด้วยครับ ดูทรงแล้วเนี่ยกองทัพก็น่าจะอยากต้องการตัวของ Pennywise มาเป็นอาวุธเพื่อใช้ต่อสู้กับศัตรู โดยเป็นการสร้างความกลัวถึงตาย แต่ดิกเองเนี่ยที่ได้ใช้พลังจิตแล้วสัมผัสถึงมันได้ ก็บอกแล้วว่าการยิงไปขุดคุ้ย มันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดี เพราะพลังอำนาจของมันนั้นดูจะมหาศาลเกินไปครับ ยังไงเนี่ยยังมีปริศนามากมายที่อยู่ในเรื่องนี้อีกเยอะ รอติดตามเรื่องราวของ It Welcome to Derry ในตอนต่อๆไป ที่จะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ และมีหลายปมที่รอวันเฉลย ส่วนเรื่องราวของแก๊งแบรดลีย์เนี่ย เราก็คงจะได้ดูกันในซีซั่น 2 แบบเต็มๆครับ และทุกคนล่ะครับ มาถึงตรงนี้อยากดูเหตุการณ์สังหารหมู่แก๊งแบรดลีย์ในซีซั่น 2 กันไหม ถ้าใครอดใจไม่ไหว ลองหาซื้อนิยาย It มาอ่านกันก่อนได้นะครับ อาจจะหนาหน่อยแต่ผมมองว่าสนุกมากๆ หากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเด็กติดหนังกันด้วยนะครับ ใครอยากดู It Welcome to Derry ตอนนี้มีให้ดูแล้ว 3 ตอน รับชมได้ทาง HBO Max ครับ